นี่นะคะทุกคนสวัสดีค่ะยินดีค่ะที่อยู่กับช่องซีจูโน่เนี่ยนะคะทุกคนวันนี้ค่ะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะกินทุเรียนนะคะนี่นะคะได้ทุเรียนแล้ว เดี๋ยวเราหาก็สั่งก็คือเราซื้อมาโลเออโลขีดสองค่ะ ทั้งหมดร้อยเก้าเก้าหกบาทมั้ง ได้ภูใหญ่มาหนึ่งภูแล้วก็ภูเล็กนะคะเล็กมากตอนนี้เราก็กำลังจะ กลับบ้านนะคะ กลับบ้าน เพราะว่าเราไปที่ไหนมานะ เราไปอะไรมานะ นี่นะคะทุกคน
ถ้าอะไร
พาราไดซ์นะคะใกล้ๆซื้อ
อุ้ยแต่อร่อยอร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อยกินให้หมดนะ
ทุกคนอร่อยมากไม่ได้นะคะเรายังไม่ได้ชิมนะคะเดี๋ยวเราต้องลองชิมก่อนตอนนี้ค่ะเราก็กำลังจะพาเพื่อนๆนะคะกลับบ้าน เรา ไม่ได้ถ่ายตอนไปเพราะว่าทุกคนมันเหนื่อยมากเหนื่อยแบบว่าต้องขึ้นสะพานอะไรอะไรอะเราก็ถ่ายตอนกลับ อร่อยไหม
จะหมดแล้วนะคะ
อุ้ยพี่ฝ้ายอันนี้ของหนูอะ เอามา เราเก็บไว้นะคะถือไว้ถือไว้ เราค่อยกินที่บ้าน นี่ค่ะคือสภาพรถนะคะแล้วก็ นี่ค่ะคือแบบเราไป
เนี่ย น่าจะทำคลิปตั้งแต่ที่ไปนู่น
ตอนนี้ค่ะเราก็กำลังจะ เดี๋ยวไม่แน่นะคะเราจะมาทำคลิปกินปิ้งย่างกันนะคะทุกคนเตรียมรอดูนะคะว่าเราจะทำไหม นี่นะคะทุกคนตอนนี้ค่ะใกล้ๆจะเลี้ยวเข้าซอยบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยบ้าน ทุกคนเหนื่อยมากถือกล้องหนักอ่ะ อุ้ยทุเรียน อีกแล้วทุกคนรับเราชนะด้วย นี่นะคะตอนนี้ก็เข้าเลี้ยวซอยแล้ว ใครไม่เหนื่อย อันนี้ค่ะคือทุเรียนเรานะคะเราได้ทุเรียนกับบองโช เราก็กำลังจะกลับบ้าน ร้อนแบบว่าตับแต่
อันนี้อันนี้อ่ะ
เราเพิ่งไปกินพิซซ่ามาแต่ว่าเราลืมถ่าย
นี่เอาลองกินทุเรียน
มาเดี๋ยวเราจะลองชิม ทุเรียนกันนะคะ ว่ามันจะอร่อยไหมเพราะว่าจุนเป็นคนที่แบบกินทุเรียนได้แต่ถ้าไม่อร่อยก็ไม่กินนะ จะจะมาชิม
จูเป็นคนเรื่องมากต้องคนนี้
หืม หวานแบบไม่หวานเกินไปแบบพออุ้ยมันนิ่มมาก
เปิดปากก่อนก็ได้
มันไม่ได้เละแต่คือแบบว่ามันนิ่มอ่ะมันไม่ได้กรอบจนเกินไป
เพราะคุณนึกว่ากินหมดลูก
อุ้ยมันหวานอ่ะ เฮ้ยทุกคนเราต้องขอกินผู้ใหญ่นะคะ
มึงจะเหลือไว้ทำไมไม่กินหมดลูกเลย
ขี้เกียจรอถึงบ้าน ทุกคน อร่อยมากแต่ว่ามันแพงนะโลละร้อยหกสิบนะคะ
น่ามาแค่ภูเดียวค่ะ
ได้มาแค่ภูเดียวกับอันเล็กแค่นี้นะคะทุกคน มามาแตะ ว่าอันนี้ค่ะคือร้านปิ้งย่างอยู่ข้างหลังนี่นะคะปิ้งย่าง
มันไม่มีคลิปใช่ไหม
เผื่อเราจะมาถ่ายคลิปเพราะว่ามันเปิดเหมือนกัน เราดูเงินนะคะเงินในบัญชี
เตือนเงินกูด้วยแล้วกันร้อยหนึ่ง
นี่ค่ะทุกคน ทุกคนเรากินพิซซ่าแต่เราลืมถ่ายคลิปจะบอกว่ามันอร่อยแต่คือแบบอุดมสุขก็มีนะคะแต่ว่าพวกเรานะคะชอบแบบว่า
ไปกินที่ไกลๆ
นะคะทุกคนก็คือแบบว่า แบบว่าไม่อยากกลับบ้าน คือร้อนนี่นะ
เป็นกูกูเวียนหัวมากเลยนะ JUNE เวียน
นี่นะคะทุกคน
พี่พี่นี่ตัดต่อนะพี่ตัดอย่างนี้นะ
ทุกคนนี่นะคะนี่ก็คือทางเข้ามา จะถึงแล้วแต่คือแบบอันนี้นะคะคือ
ทุกคนบ๊ายบายเลย
อันนี้นะคะคือตึกทำงานของเราที่เรา ซื้อมานะคะตึกนี้นะคะทุกคนบ้านนี้เลยทุกคนเห็นไหมคือแบบว่า นี่นะคะทุกคนมา
บ๊ายบายค่ะ
เราก็จะเดี๋ยวเราจะถ่ายตรงมุมบ้านให้ดูนะคะว่าบ้านเราอันนี้คือบ้านเรานะคะทุกคนนี่นะคะตอนเดี๋ยวเราเข้าบ้าน
บ้านทิพย์บ้านทิพย์ แค่นี้นะคะ
บ๊ายบายครับ